อุปสรรคคือยาชูกำลัง สิ่งที่ไม่ตายจะทำให้คุณแกร่งขึ้น คุณเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตไหมครับ? ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังจะล้มลงหรือหมดหวัง ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในการงาน ปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ที่ยุ่งยาก หรือความท้าทายด้านสุขภาพ สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณเจ็บปวด เหนื่อยล้า และอยากจะยอมแพ้ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณมาเปลี่ยนมุมมองต่อความยากลำบากเหล่านั้น จากนักปรัชญาผู้ลึกซึ้ง Friedrich Nietzsche ครับ เขาได้กล่าวคำคมที่ทรงพลังและเป็นอมตะไว้ว่า สิ่งที่ไม่ได้ฆ่าคุณจะทำให้คุณแกร่งขึ้น ประโยคสั้นๆนี้คือแก่นแท้ของการเติบโตและพัฒนาตัวเองครับ แล้วทำไมความยากลำบากถึงไม่ใช่แค่เรื่องลบๆเสมอไป แล้วเราจะเปลี่ยนอุปสรรคเหล่านั้นให้เป็นยาชูกำลังที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร มาหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ครับ ในชีวิตของเรา เราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์และความท้าทายครับ มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บ่อยครั้งเราก็มองว่าสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งเลวร้าย คือความโชคร้าย คือสิ่งที่เข้ามาทำลายชีวิตเรา แต่ Friedrich Nietzsche ได้มอบมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ เขาชี้ให้เห็นว่าทุกความยากลำบาก อุปสรรค หรือความล้มเหลวที่เราเผชิญหน้า ไม่ได้มีแต่ด้านลบเสมอไปครับ ในทางกลับกัน สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนและบททดสอบที่ทำให้เราเรียนรู้ เติบโต และค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้มาก่อนในตัวเอง อุปสรรคคือบทเรียนชั้นยอดครับ ไม่มีตำราเล่มไหนที่จะสอนคุณได้ดีเท่ากับประสบการณ์จริงครับ เมื่อคุณเจออุปสรรค คุณถูกบังคับให้ต้องคิดนอกกรอบ หาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ พัฒนาทักษะที่ไม่เคยใช้ และเรียนรู้ที่จะปรับตัว ตัวอย่างเช่น หากคุณทำช่อง YouTube แล้วคลิปไม่ปัง หรือเขียนอีบุ๊กแล้วไม่มียอดขาย นั่นคือบทเรียนครับ มันสอนให้คุณรู้ว่าอะไรใช้ไม่ได้ผล คุณต้องปรับปรุงอะไร หรือต้องเรียนรู้การตลาดเพิ่ม ตัวอย่างเช่น หากคุณเจอวิกฤตทางการเงิน นั่นคือบทเรียนที่สอนให้คุณรู้จักการบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้น การหารายได้เสริม และการสร้างความมั่นคงในชีวิต ความยากลำบากคือการค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เรามักจะไม่รู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งแค่ไหน จนกว่าเราจะถูกทดสอบอย่างหนัก เหมือนกับต้นไม้ที่ต้องเผชิญพายุฝนและลมแรง รากของมันจะยิ่งหยั่งลึก และลำต้นจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เมื่อคุณผ่านพ้นความท้าทายเหล่านั้นมาได้ คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นทั้งทางกายและใจ ฉลาดขึ้นจากบทเรียนที่ได้รับ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ แล้วเราจะเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นยาชูกำลังที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ยอมรับความจริงและไม่จมอยู่กับความรู้สึกเชิงลบครับ เมื่อเกิดปัญหาให้ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และโฟกัสที่การแก้ไขไม่ใช่การคร่ำครวญ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดได้บ้าง แต่ไม่จมอยู่กับมันนานเกินไป ตั้งคำถามกับความยากลำบากครับ แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้ถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ฉันจะใช้ประสบการณ์นี้เป็นประโยชน์อย่างไรได้บ้าง การตั้งคำถามที่ถูกต้องจะนำไปสู่การค้นพบคำตอบและการเติบโต โฟกัสที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณอาจควบคุมสถานการณ์ภายนอกไม่ได้ แต่คุณควบคุมทัศนคติ การตอบสนอง และการกระทำของคุณได้เสมอ ใช้พลังงานของคุณไปกับการแก้ปัญหา ไม่ใช่การบ่นถึงปัญหา แสวงหาความรู้และทักษะใหม่ๆ ความยากลำบากมักจะเผยให้เห็นจุดอ่อนของเรา จงใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นเพื่อรับมือกับมัน อ่านหนังสือ ดูคอร์สออนไลน์ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เหมือนกับคุณนาเด่นที่สร้างอีบุ๊กและคลิปให้ความรู้ด้านนี้ครับ มองหาด้านบวกที่ซ่อนอยู่ บางครั้งความยากลำบากก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมองข้ามไป เช่น การได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น การได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ หรือการได้ทบทวนชีวิต แบ่งปันประสบการณ์ของคุณ การได้เล่าเรื่องราวการก้าวข้ามความยากลำบากของคุณให้ผู้อื่นฟัง ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำบทเรียน และทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง จำไว้นะครับ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราหลีกเลี่ยงจากความยากลำบาก แต่ต้องการให้เราเรียนรู้ที่จะเติบโตผ่านมันไปครับ สิ่งที่ไม่ได้ฆ่าคุณ จะไม่เพียงแต่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่จะทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เป็นคนที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในชีวิตได้อย่างมั่นใจและมีพลังครับ ถ้าวันนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าแล้ว ผมอยากชวนให้คุณเลือกหนึ่งความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ แล้วลองใช้มุมมองของนีเช่ มองหาสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ และความแข็งแกร่งที่คุณจะได้รับจากการผ่านพ้นมันไปให้ได้ครับ เพราะคุณมีพลังที่จะก้าวข้ามทุกสิ่งครับ สำหรับใครที่อยากรับฟังแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพ สร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาตัวเองในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การสร้างรายได้เสริม หรือการดูแลสุขภาพจิตใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องชีวิตคิดบวกไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่จะส่งตรงถึงคุณก่อนใครครับ และถ้าคุณมีเรื่องราวการก้าวข้ามความยากลำบากที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น หรือมีข้อคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และยินดีที่จะตอบกลับทุกคำถามครับ สวัสดีครับ